เอ้าเข้ารายการแล้วเหรอเนี่ยคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ พบกับ zom_jeedza และรายการ Decor Empire นะคะ รายการที่จะพาท่านผู้ชมไปบุกบ้านแขกรับเชิญที่มาจากหลากหลายอาชีพ ไปดูไอเดียการแต่งบ้านที่เก๋ไก๋มีสไตล์เป็นของตัวเองของพวกเขากันค่ะ และแขกรับเชิญในวันนี้นะคะ คุณผู้ชมเรียกได้ว่าเป็นสาวพริตตี้ระดับ top 10 แนวหน้าของเมืองไทย นั่นก็คือสาวแมลงเมี่ยงนั่นเองค่ะ และที่สำคัญวันนี้นะคุณผู้ชมนอกจากสาวแมลงเมี่ยงจะเปิดบ้านให้เราชมแล้ว ยังจะพาไปบุกถึงห้องนอนของเธอด้วยนะคะ ถ้าอยากรู้ตาม zom_jeedza เข้าไปพบกับเธอข้างในกันเลยค่ะ ตามมาเลย เอาละค่ะ zom_jeedza ก็ได้มาอยู่กับสาวสวยดีกรีระดับ top 10 ของประเทศไทย นั่นก็คือสาวแมลงเมี่ยงค่ะ ให้สาวแมลงเมี่ยงแนะนำตัวกันหน่อยดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะแมลงเมี่ยงนะคะอาภาภรณ์ เนตรวงษ์ค่ะ
บ้านหลังนี้อยู่มานานหรือยังอะคะ
จริงๆซื้อนานแล้วได้นานแล้วตั้งแต่ปีที่แล้วแต่ว่าเพิ่งแต่งเสร็จยังไม่พร้อมเข้าอยู่เนี่ยเมื่อ4 เดือนที่ผ่านมา
แล้วทำไมถึงเลือกซื้อบ้านหลังนี้อะคะ
เพราะว่ามางานขึ้นบ้านใหม่เพื่อนเรารู้สึกว่าเราอยากได้บ้านที่ดูเป็นบ้านเดี่ยวแต่เราถ้าซื้อบ้านเดี่ยวในราคาประมาณนี้เราต้องออกไปซื้อไกลถึงนอกเมืองมันถึงจะได้โอเคเพราะว่าถ้าเป็นในเมืองตอนนี้มันก็แบบ10
อืม
ล้านขึ้นกันไปหมดพอมาหลังนี้ปุ๊บเราเห็นวิธีการแต่งของเขามันทำให้เรารู้สึกดูโล่งได้ไม่รู้สึกอึดอัดได้ไม่เหมือนอยู่ทาวน์โฮมมากเราก็เลยรู้สึกตัดสินใจซื้อแล้วก็ให้เขาเป็นคนแต่งให้เป็นคนทำให้หมดเลย
อืม
ใช้ความเป็นตัวเองเยอะมากนะก็จริงๆบ้านหลังนี้แต่งมามันอาจจะยังไม่เสร็จแต่ว่าสังเกตรอบบ้านดูจากกำแพงดูจากสีนี่คือแม่งรื้อของจากโครงการออกหมดเลยแล้วก็ต่อข้างหน้าต่อตรงนี้ต่อไปด้านข้างเพราะว่าจุดประสงค์ที่เราเลือกหลังมุมเพราะว่าเราจะได้ต่อออกไปให้มันเป็นอีกห้องนึงเพื่อแบบจะได้ไม่แคบอะไรเงี้ยค่ะให้อยู่กว้างกำแพงเห็นไหมวอลเปเปอร์นี่ไม่ใช่ว่าไม่เสร็จนะเมี่ยงตั้งใจทำให้มันเป็นแบบนี้
อืม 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 อ๋อ
เอาจริงๆแล้วบ้านหลังนี้ทำไว้ปาร์ตี้เพื่อนๆมามันจะได้ดูแบบปาร์ตี้กันได้แล้วก็ดูชิลดูแบบสบายตาอะไรเงี้ยค่ะก็เลยชอบแบบนี้
มาเป็น อืม โดยปกติเป็นคนชอบบ้านโล่งๆอยู่แล้วหรือเปล่า
ใช่ค่ะคนไม่รู้จะเข้าใจว่าเมี่ยงเป็นคนฟุ้งฟิ้งเยอะมากบ้านจะต้องเป็นวินเทจลายดอกไม้อะไรเงี้ย
อืม
นิสัยจริงๆไม่ใช่เลยเป็นคนนิ่งมากแล้วโหดมาก hardcore มาก
แล้วมีเฟอร์นิเจอร์แบบว่าชิ้นโปรดที่ไปเลือกซื้อมาอะไรอย่างงี้มีบ้างปะ
มีเลยค่ะเป็นบาร์นั่งเหมือนกับว่าเราใช้นั่ง คุยกับเพื่อนนั่งดื่มไวน์นั่งชิลอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นที่นั่งสำหรับนั่งได้แบบ2คนเงี้ย
อืมอ๋อ แล้วอย่างเวลาไปซื้อเฟอร์นิเจอร์พวกเนี้ยไปซื้อแถวไหนอะคะไปซื้อตามไหน
ส่วนใหญ่ไปอีเกียค่ะ
แล้วเมื่อกี้เข้ามาเจอเพื่อนคุณช้อยบอกว่ามีห้องแมวด้วยใช่ปะ
ใช่ค่ะแต่ว่าตอนนี้ห้องแมวก็ยังไม่ลงตัวแต่ด้วยความที่เมี่ยงเลี้ยงแมวเยอะตอนแรกเลี้ยงแค่ 3ตัวจากบ้านหลังเก่าแล้วพอเขาอยู่กันไปอยู่กันมาเขาก็ท้องก็คลอดออกมา2คอกแล้วค่ะก็เลยเยอะขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆตอนแรกก็กะว่าจะขายแต่หวง
อืม อืม
<laughs> เลี้ยงไปเลี้ยงมาก็แบบรอเขาโตนู่นนี่ก็เลยน่ารักเก็บไว้เลี้ยงเองก็ข้างบนก็เลยทำเป็นห้องแมวแต่ว่า
<laughs> อืม
ยังไม่แน่นอนว่าจะเป็นห้องนั้น
เวลาว่างที่อยู่ในบ้านทำอะไรบ้างอะคะ
ถ่ายรูปอัด Socialcam ดูทีวีเป็นเรื่องประจำเลย
ได้ใช้ชีวิตประจำวันอยู่ที่นี่บ้างไหมอะ
โดยส่วนใหญ่ด้วยอาชีพด้วยงานเมี่ยงใช้ชีวิตประจำวันอยู่บนรถเพราะว่าเราทำงานเนี่ยเราจะเดินทางตลอดเวลาแล้วก็เสื้อผ้านี่มีเยอะกว่าอยู่ที่บ้านอีกนะบนรถบ้านหลังนี้เป็นบ้านที่เหมือนเมี่ยงใช้กลับมาเป็น
อืม
safe house อะเวลาเหนื่อยๆหรืออะไรก็กลับมาอยู่คนก็จะมีแต่เพื่อนๆเราเข้าออกบ้านเมี่ยงเข้าออกตามสบายมากเพื่อนอยากมาดึกดื่นๆเที่ยงคืนก็เปิดประตูเข้ามานั่งเปิดตู้เย็นอย่างเงี้ยกลับมาบ้านเจออ้าว
อืม safe house
<laughs> มายังไงวะอะไรเงี้ย
ถ้าจะขออนุญาตขึ้นไปที่ห้องนอนได้ไหมอะคะได้ไหม
ได้ค่ะลองดู
<laughs> ลองดูถ้างั้นให้เป็นหน้าที่ของแมลงเมี่ยงพาทัวร์บ้านแล้วกันนะคะ
โอเคค่ะ
ค่ะ ไปค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่จบตรงที่มุมนั่งเล่นของเมี่ยงแล้วนะคะดูทีวีตรงนี้แล้วก็มาดูมุมโปรด เป็นมุมโปรดเมี่ยงเลยเพราะว่าใครที่ดูเมี่ยงถ่าย Socialcam แล้วก็เวลาเล่นอะไรเนี่ยจะเห็นว่านั่งอยู่ตรงนี้ซะบ่อยๆกับพวกเพื่อนๆนะคะแต่ว่าเวลาที่เพื่อนๆมาเยอะกันจริงๆนี่เป็นมุม ครัวของเมี่ยงไม่มีอะไรมากเพราะว่าแค่ใช้แกะกับข้าว <laughs> แล้วก็ทานข้าวกับครอบครัวนะคะเวลาพ่อคุณแม่มาเขาจะชอบมุมนี้มากเป็นพิเศษก็คือที่สุดเป็นมุมทานข้าวแล้วก็ตรงนี้เป็น นั่งชิลๆเมื่อก่อนมันจะมี เป็นเก้าอี้นั่งสำหรับนั่งในสวนอะไรเงี้ยแต่ว่ามันยังไม่เสร็จดีนะคะเอาไว้เสร็จดีแล้วเดี๋ยวอัปเดตให้ดูอีกที เอาละค่ะตอนนี้นะคะก็พร้อมหรือยังที่จะขึ้นไปชมห้องนอนของเมี่ยงมันมี3ชั้นนะแต่เมี่ยงอยู่จริงๆชั้น3ซะส่วนใหญ่แต่ว่ามันโล่งมากแล้วงงนี่เป็นทางขึ้นบันไดบ้านเมี่ยงนะแต่ไม่มีราวบันได <laughs> คือถามว่ามันอันตรายไหมอันตรายมาก แต่งแบบนี้หรือเปล่าเปล่ายังแต่งไม่เสร็จแต่ว่าแบบนี้ไม่ก็โอเคนะเป็นคนชอบอะไรที่มันเป็น street แต่งตัวเยอะๆอยู่แล้วหมวกเยอะๆแล้วก็เรียงตามแบบนี้เลยขึ้นมา แล้วก็พอขึ้นมาถึงตรงนี้แล้วอันนี้เป็นห้องน้องแมวเดี๋ยวขอเปิดดูก่อนว่าเข้าไปดูได้หรือเปล่า เมียวอยู่เต็มเลย <laughs> กำลังหลั่นล้าเลยเอาไว้เป็นความลับดีกว่าชั้น3ห้องนอนใหญ่นี่ มันเหมือนห้องที่ยังทำอะไรไม่เสร็จแต่จริงๆเมี่ยงตั้งใจไว้ว่าเสร็จแล้วเท่านี้เราเนี่ยเป็นคนที่มีอะไรในชีวิตเยอะแล้วแต่งตัวเยอะแล้วเสื้อผ้าเยอะแล้วแต่ถึงเวลาที่เมี่ยงพักผ่อนจริงๆเนี่ยเป็นคนชอบที่โล่งๆชอบสีขาวอะไรเงี้ยค่ะก็จะอยู่แบบนี้เป็นมุมส่วนตัวของเมี่ยงที่แบบอยู่สบายที่สุดส่วนบนเพดานเป็นคนชอบโล่งๆเพราะว่าบ้านทาวน์โฮมส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่สูงมากเมี่ยงก็ต่อเติมแล้วก็ เจาะขึ้นไปให้มันเป็นแบบนี้เป็นโล่งแล้วก็อารมณ์เล่นไฟเอาทั้งบ้านนี่อยากจะบอกลงทุนเยอะสุดกับเรื่องไฟเรื่องแสงเพราะว่าในบ้านเมี่ยงทุกคนลองหยิบกล้องโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายยังไงก็สวยเพราะว่าแสงในบ้านค่อนข้างที่จะสวยมากตอนนี้นะคะเมี่ยงก็อยู่บ้านนี้มาได้ประมาณ 3-4 เดือนก็ยังไม่เสร็จเพราะว่าคนทำบ้านเมี่ยงค่อนข้างที่จะศิลปินแล้วก็อินดี้มาก <laughs> รวมถึงตัวเมี่ยงด้วยแต่ว่าก็ต้องยอมเขาค่อยๆทำไปแล้วเดี๋ยวมันเสร็จเรียบร้อยเมื่อไหร่เมี่ยงจะอัปเดตให้ดูอีกทีนะคะจะถ่ายรูปส่งไปที่ M ไทยให้ใหม่แล้วก็หรือไม่ก็เชิญมาใหม่เลยแล้วก็ตอนนี้เตรียมหลายๆหลายๆอย่างอยู่เอาเป็นว่ามันโอเคเมื่อไหร่ มาเจอกันใหม่นะ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะคุณผู้ชมเรียกได้ว่าบ้านสาวแมลงเมี่ยงทั้งสวยและมีสไตล์เป็นของตัวเองถ้าท่านผู้ชมท่านไหนสนใจไอเดียการแต่งบ้านแบบนี้ก็ลองนำไปปรับใช้กับบ้านของท่านผู้ชมดูได้นะคะสำหรับวันนี้รายการ Decor M ไทยก็หมดเวลาลงแล้วส่วนครั้งหน้า zom_jeedza พาท่านผู้ชมไปเปิดบ้านใครก็ต้องติดตามชมกันให้ดีนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย